สวัสดีครับนะวันนี้ลูกค้า Forza สามห้าศูนย์ นะครับมาจากอ่อนนุชนะครับผมมาเซ็ตโช๊คเปลี่ยนน้ำมันแล้วก็โหลดหน้าหนึ่งนิ้วฮะพร้อมใส่ pd วาล์ว นะครับผมนะฮะตัว pd วาล์ว ตัวนี้จะทำเสมือนนะครับให้โช๊คหน้ามี rebound นะครับยุบเร็วขึ้นช้าข้อดีคือเกาะถนนนะครับเกาะถนนรับแรงกระแทกซับแรงกระแทกได้ดีขึ้นนะฮะเก็บรอยต่อถนนได้เนียนๆฮะแล้วก็เมื่อกี้นะครับสิ่งที่เจอคือพอ เทน้ำมันของเดิมออกนะครับผมมีอาการน้ำมันหายนะครับ น้ำมันหายไปนิดนึงนะครับผมก็เดี๋ยวเซตให้ใหม่นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวอันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดโชว์ให้ลูกค้าใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะก็สภาพมาก็ค่อนข้างดำหน่อยนะครับเพราะว่า จะมีพวกคราบน้ำมันนะครับที่ว่ามันเริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะฮะก็เดี๋ยวจะจัดล้างให้ใหม่นะครับผม อันนี้เราทำความสะอาดให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมจากดำๆนะฮะคราบน้ำมันเต็มๆเยอะๆเยิ้มๆนะฮะเราทำความสะอาดให้เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะแล้วก็นะครับเราใส่วาล์วเข้าไปด้วยนะครับผมนี่ฮะก็เดี๋ยวประกอบนะครับแล้วก็ให้ลูกค้าไปเทสมานะครับผมลูกค้าโหลดหน้านะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวเราให้ลูกค้าไปลองครับผมว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราให้ไปเทสนะว่า วาล์วที่ใส่เข้าไปเนี่ยเป็นอย่างไร โอเคจอดเลยเลยเว้ย ครับ
ก็โอเคครับ
เป็นไงเว้ย
นิ่มครับ
นิ่มใส่วาล์วไปแล้วรู้สึกว่ามันมันมันเด้งไหมเว้ยหรือว่ามันหนึบ
ไม่เด้งครับ มัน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 ไม่โยนมันมันมันไม่เด้งคืนไว
อ่ะฮะมันเหมือนมี rebound ใช่ไหม
ใช่ครับเออดีครับ
อ่า แล้วก็ช่วงที่พี่ลองตรงพวกถนนไม่เรียบเป็นไงเว้ยปักไหมมีเสียงไหม
ไม่ครับ
ไม่มีเลย
ใช่ครับเก็บดีเก็บดีครับ
เหมือนปกติ โอเคนะครับ เนี่ยฮะ
มันเกี่ยวผ่าน
มันขี้เอาผ่านเนี่ยเขาเรียกนะนะฮะใครสนใจนะครับเข้ามานัดติดตั้งได้เลยนะครับผมมีบริการพร้อมติดตั้งเลยนะฮะนี่ฮะ ทรงสวยๆเลยฮะ